ThanTalk สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ThanTalk Unboxing ครับและท่านผู้ชมอาจจะตกใจครับผมว่าทำไมผมถึงมาอยู่ใน location ของการถ่ายตรงนี้ได้ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงเลยครับผมว่าต้องขอยืมใช้เตียงครับมาเป็นตัวของพื้นที่ในการ unbox นิดหน่อยครับผมเพราะว่า ปกติ location ที่เราใช้กันเนี่ยโอ้โหมันโจงครึ่มไปด้วยหนังสือที่ซื้อมานั่นเองครับเพราะฉะนั้นไอ้กล่องนี้ก็คือขออนุญาตครับผมมา unbox ที่บนเตียงแล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมย้ายทำการเอาไปวางไว้บนที่ที่เราสามารถพูดคุยกันได้สบายๆแล้วกันนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนเลยนะครับ โอ้โหระรานตากันหน่อยนิดนึงนะครับไอตัวตรงนี้เดี๋ยวผมว่าผมรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรแล้วเดี๋ยวเราย้ายไปอยู่ที่ location เดิมกันดีกว่าครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาอยู่ในโซนปกติกันครับผมก็ไปรื้อพื้นที่ยึดคืนมาได้ครับผมหลังจากที่วางไว้กองนานเลยนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาต unbox เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็คือตัวของ One Piece พิมพ์ใหม่นะครับผมโอ้โหต้องใช้คำว่า <laughs> ตอนแรกไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้เนาะผมขออนุญาตเรียงปกก่อนดีกว่าเลยตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยครับผมจริงๆเขามีเลขปกอยู่ข้างหน้านะแต่ว่ามันเล็กมากๆเลยนี่นะครับผมเดี๋ยวอย่างแรกเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าเลขปกที่ผมบอกนะมันอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ยเนี่ยครับผม volume 1มันเขียนไว้ตรงนี้นะมีอยู่นะแต่ว่ามันเล็กมากถ้าไม่สังเกตนี่แทบไม่เห็นเลยในขณะเดียวกันอันนี้เป็นพิมพ์เก่าครับพิมพ์เก่าเนี่ยเขียน volume 1ไว้ค่อนข้างชัดอยู่นะตรงนี้ถือว่าผมว่าค่อนข้างชัดเลยทีเดียวครับอันนี้ก็เป็นตัวของเวอร์ชั่นพิมพ์ใหม่นะเดี๋ยวผมแกะมาสักหนึ่งเล่มหน่อยดีกว่าเนาะจริงๆก็อยากจะแกะทั้งหมดนี่แหละแต่ว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเอาไว้แกะทีหลังแล้วกันส่วนตัว box set นะครับผมได้ข่าวครับผมว่าทางด้านของ siamintercomic เนี่ยนำมาสื่อสารว่าตัวของ box set รุ่นแรกที่ทำการผลิตออกไปแล้วเนี่ยไม่ผ่าน QC มาตรฐานที่ทางสำนักพิมพ์รับได้นั่นเองครับผมอาจจะด้วยการผลิตต่างๆหรือว่าอาจจะปรากฏว่า QC ที่ได้มาเนี่ยมันไม่ตรงกันและเผอิญเนี่ยมันเป็นทั้งล็อตครับผมก็เลยทำให้ของเก่าที่ผลิตมาแล้วเนี่ยโดนเอากลับไปหมดครับผมไปแก้ไปสร้างใหม่หรือว่าไปผลิตใหม่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการการแก้ไขนั่นเองครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมต้องยอมรับเลยนะว่าสยามทำดีก็คือสยามนำมาชี้แจงชัดเจนแล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวันที่จะต้องกำหนดจัดส่งแล้วก็ตามสยามก็ยังทำการชัดเจนครับผมว่าเราไม่สามารถส่งในวันนี้นี้ได้นะเพราะฉะนั้นต้องรอนะครับผมโอ้อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าสยามเนี่ยทำงานออกมาได้ดีมากๆเลยครับผมใส่ใจทั้งทางด้านผู้บริโภคแล้วก็นักอ่านอย่างเราด้วยนะอันนี้ต้องตบมือให้เลยครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไรเนาะ สยามปกใหม่นี่ค่อนข้างดีครับผมตรงที่เราสามารถแกะ นี่ครับ เราสามารถแกะโดยที่เราอาจจะไม่ต้องใช้ตัวของกระดาษก็ได้นะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นสายทางด้านสะสมที่อาจจะตัดข้างบนแล้วก็เหลือเป็นช่องไว้หยิบออกมาอ่านอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมเผอิญว่าผมไม่ค่อยได้ใช้พวกถุงซิปล็อกหรืออะไรแบบนี้อยู่อู้ เดี๋ยว โอ้ท่านผู้ชม เฮ้ย อันนี้ผมช็อกจริงอันนี้ผมช็อกมากๆทุกคนครับ วันพีชปกด้าน วันพีชปกด้านทุกคน อุ้ยอันนี้ผมช็อกจริงผมช็อกมากๆเลยอ่ะ คือ ต้องก่อนอื่นนะครับผมก่อนอื่นเลยนะคือตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบหนังสือการ์ตูนปกด้านมากคือหลายคลิปเกือบทุกคลิปถ้าเกิดว่าหนังสือเรื่องนั้นเป็นปกด้านผมจะชอบมากและผมจะพูดมากๆเลยแล้วผมบอกตามตรงนะผมไม่คิดว่าจะมีวันที่ผมจะได้หยิบเอาวันพีซนะวันพีซนะทุกคนและเป็นปกด้านแล้วมันสวยตรงที่ดูดิครับ ผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ดูสิทุกคน มันวิ้งด้วย อุ้ยอันนี้คืออาการตื่นเต้นอย่างจริงๆเลยนะครับผมโอ้ยอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าโอ้โห ของดีมากและที่สำคัญครับผมเป็นสันแบบสันเหลี่ยมอะครับผมสันเหลี่ยมเนาะเขาเรียกกันเนาะเป็นสันเหลี่ยมๆครับกระดาษนี่กรีดโอ้โห วันพีชกรีนลีฟทุกคน <laughs> โอ้ยผม โอ้โหไม่รู้สิผมไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงดีอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเทียบกับพิมพ์เก่าก่อนแล้วกันนะครับ detail ที่เพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะหนึ่งเลยก็คือตัวรูปเล่มครับผม นี่นะ ใหญ่กว่ากันมากครับใหญ่กว่ากันมากๆเลยก็คืออาจจะเพิ่มขึ้นมาประมาณเกือบ1นิ้วเลยก็ว่าได้นะครับผม detail การจัดวางทำออกมาได้สวยขึ้นและที่สำคัญก็คือตรงนี้เหมือนจะเป็นตาม original ของเขาด้วยนะแต่ว่าผมจะได้ยินกันครับผมว่าเล่ม3เนี่ยจะเกิดอาการสั่นเบี้ยวก็นิดนึงนะครับผมก็เป็นเหมือนกันนะเล่ม3ผมก็สั่นเบี้ยวเหมือนกันนะจะเป็น3กับ12มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะเดี๋ยวเราดู volume 1ก่อนโดยที่ volume 1ข้างหลังเนี่ยแกก็ใส่มา detail ครับผมเลข ISBN ชุดใหม่เนาะตัวของ rate ที่ใส่ไว้ด้วยครับ rate ใส่ไว้แล้วก็จะมีตัวของชองครับผม อ่านว่าชองนะครับผมไม่ใช่เจนเล่ <laughs> ชองครับผมก็จะใส่เข้ามาบอกว่าเป็น action เป็นโชเนน action โชเนนแล้วก็ supernatural ครับนะเราจะได้ยินหมวดหมู่นี้มาแล้วนะครับผมหมวดหมู่โชเนนส่วนใหญ่เราผมจะเคยได้ยินหลายท่านที่จะพูดถึง love com ยูริแนวต่างๆแล้วเราก็จะมีคำพูดติดปากว่าแนวโชเนน ซึ่งน้อยครั้งครับผมที่ผมจะได้เห็นคำว่าแนวโชเนนแปะไว้บนตัวของชองของตัวหนังสือนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้นะครับผมใส่คำว่าโชเนนเป็นหมวดหมู่ที่เหมือนจะเพิ่งเข้ามาเลยแหละแต่ว่าเราเรียกกันมานานแล้วครับผมว่าไอแนวโชเนนโชเนนเนี่ยผมชอบตรงนี้มากเลยนะปกในครับผมเป็นสีส้มสวยงามเดี๋ยวเรารีวิวกันชัดๆเลยแล้วกันโอ้เป็นแผนที่โลกข้างในยังสวยอ่ะทุกคน <laughs> อย่าว่างั้นว่างี้เลยนะผมว่าอันเนี้ย ผมว่าแค่ปกอย่างเงี้ย ยังสวยกว่าอันนี้แล้ว <laughs> อันนี้คือเวอร์ชั่นสมัยผมเป็นเด็กมัธยมต้นไม่สิประถมเลยมั้งนะเล่มนี้นะครับผมก็คือสภาพนี่อย่างที่เห็นเลยครับอลามครับผมสีทองอลามลิกนินนะครับผมลิกนินเกิดการดูดซับแสงเข้าไปนะครับผมที่กรณีเป็นสีเหลืองอลามอย่างนี้เนาะนี่ครับมันออกซิไดซ์กับตัวแสงกับตัวอากาศมาเป็นอย่างนี้เนาะก็คือข้างในเป็นสีเขียวนะแต่ว่าตรงนี้เป็นสีส้มสวยมากเลยทุกคนผมพูดจริงๆว่าสวยจริงๆนะผมอยากให้ท่านผู้ชมใครที่เป็นสายวันพีซแล้วกันนะครับผมสายวันพีซเนี่ยผมคิดว่าครั้งนี้น่าจะตอบโจทย์ท่านผู้ชมได้เยอะมากๆเลยนะน่าจะทำให้ทุกคนว้าวเหมือนผมได้นะผมพูดตรงๆเลยแหละว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตัวผมด้วยในลักษณะหนึ่งเลย เนื่องจากว่าไม่คิดเหมือนกันครับผมว่าจะได้ทำการเห็นวันพีซปกด้าน reprint ใหม่โอ้ผมว่าผมน่าจะอ่านกองนี้ภายในไม่กี่วันนี้แน่เลยอะคือภาคอิสบูเนาะตรงนี้ผมก็รอกล่องเหมือนกันนะจริงๆอยากที่จะเอาใส่กล่องเหมือนกันนะอุ้ยแล้วแป๊บนึงนะแล้วถ้าวันพีซมาพร้อมกล่องแล้วตอนที่ผมใส่เข้ากล่องเข้าไปอะมันโหถือว่าค่อนข้างอลังการมากๆเลยนะครับผม โอ้จริงๆนะ ก็12เล่มจบครับไม่รู้ว่าจะรีวิวตรงไหนเพิ่มแล้วแต่เดี๋ยวเรามาดูปกกันหน่อยดีกว่าครับอันนี้ก็เป็นเดี๋ยวผมขอแกะให้หมดเลยดีกว่านะผมว่าแกะหมดเนี่ยน่าจะบันเทิงผมมากๆเลยน่าจะทำให้เรารู้สึกว่า hype ในตัวของอาจารย์เออิจิโร่โอดะกันเพิ่มมากขึ้นแน่ๆเลยครับ ผมขออนุญาตแกะก่อนนะ โอเคครับทั้ง13เล่มได้มาทั้ง12เล่มนะครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโอ้ยทุกคนมัน สวยสวยทำไมผมรู้สึกว่าผมตื้นตันใจจังเลยอ่ะเราได้เห็นวันพีซพิมพ์ใหม่สวยๆอย่างนี้ครับผมรู้สึกว่าผมตื้นตันใจมากๆเลยนะเราไม่คิดว่าเราจะได้เห็นในยุคนี้ด้วยอ่ะ ด้วยสมัยก่อนเราค่อนข้างศรัทธามากๆเลยเนาะ2และ1ครับ นี่หน้าตารวมๆสวยงามครับผมสวยงามมากยอมรับเลยว่าทำออกมาได้ดีสวยแล้วก็ผมว่าคุ้มนะ125 บาทต่อปกนะครับผมและเราได้1เลยอ่ะเราตีไปเล่มนี้65เนาะเล่มนี้อ่ะ45 บาทผมทำสมัย45นะเล่มนี้45 บาทเราได้มาตรฐานใหม่เราได้การแปลใหม่เราได้กระดานใหม่อันนี้สำคัญเลยและที่สำคัญเลยก็คือเราได้ดีไซน์ที่ตรงกับ original ทางฝั่งญี่ปุ่นด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกย้อนก่อนเลยครับผมว่าสยามทำออกมาได้ดีและถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ขอชื่นชมครับผมกับการที่นำ LC นำเอาตัวของการซื้อลิขสิทธิ์การทำ box set แต่ละภาคแบบนี้มาด้วยเนาะรวมถึงการ reprint อันนี้ใครที่เป็นแฟนสาวก One Piece น่าจะชอบมากๆเลยนั่นเองครับโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมเอาวางก่อน <laughs> ถือทั้งคลิปไม่ไหว <laughs> นี่ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมและฟัง ThanTalk Unboxing ในวันนี้ แล้วเดี๋ยวรอดูกันครับว่าสำหรับตัวของกล่อง Unbox ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
เล่มที่7แล้วครับวิดีโอลงช้าไม่ใช่อะไรนะครับผม <laughs> ไปแล้ว6เล่มครับ